รถยนต์มือสอง ผ่อนน้อยฟรีดาวน์ถูกสุดชัวร์ ฉลองเปิดเพจใหม่ ออกรถเพียง หนึ่งพัน บาท ก็สามารถนำรถไปขับได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ My One Auto รถยนต์มือสอง ผ่อนน้อยฟรีดาวน์ถูกสุดชัวร์ วันนี้นะคะ มาจะมานำเสนอรถกระบะนะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ รุ่นที่หนึ่งนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ ปี สองพันสิบหก ตัวนี้ค่ะ และสองนะคะ เป็น Isuzu D-Max ค่ะ ปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกัน ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถทั้งสองคันนี้เลยนะคะ และกลับมาพบกันค่ะ ย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกรถเพียง หนึ่งพัน บาท สามารถนำรถสองคันนี้ไปขับได้เลยนะคะ และไม่มีกิจกรรมให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกด้วยนะคะ เพียงลูกค้าแคปคลิปนี้เข้ามานะคะ ใน inbox ของเรา รับส่วนลดเพิ่มเติมไปเลยค่ะ ห้าพัน บาทค่ะ รถของเราทุกคันนะคะ มีบริการหลังการขาย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ต่างจังหวัด หรืออยู่ในกรุงเทพปริมณฑล เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีบริการจัดส่งรถฟรีโดยรถสไลด์เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้มายด้วยแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นโปรโมชั่นอะไร กลับมาพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย